อันนี้ทีมบางบัวทองแข่งกับทีมโลโซดีนะคะ เอ้ย โลโซดีกับทีม นโมซ็อกเกอร์ อ้าว กระเด็นมาครับ ยิงโดย เสถียรนาคา
อ่ะเริ่มนะครับคู่ต่อไปนะครับระหว่างทีมโลโซยูไนเต็ดพบกับทีมครัวบัวทองนะครับลองไปทางด้านซ้ายนะครับท่านดิว ท่านต้นนะครับมองไปยกมานะครับลูกนี้
เฮ้ย เอ
โอ้โหลูก้พัดเข้ามาครับท่านดิวนะครับมา
ยโอ้ย
นะครับไม่ผ่านนะครับฟุตบอลหนึ่งลูกนะครับเตรียมไว้นะครับสำหรับทีมครัวบัวทองนะครับกับทีมโลโซยูไนเต็ดนะครับ
<laughs> โลโซยิงอย่างเดียวเลย
ครับลูกนี้แม่พิยาเราเตะไม่ดีนะครับลูกนี้ส่งมาแล้วครับพี่แสนนากามองหาบอลอยู่ลูกนี้ออกไปบล็อกทันนะครับลูกนี้ล็อกไปได้ครับพี่ชัยลูกนี้ยิงยัดเข้ามายังติดสามประตูครับมาโลโซเอาครับตรงนั้นทีเดียวนะครับแต่ลูกนี้
เอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่แสนนาคายิงไปแล้ว เอ้ย
โลโซยูไนเต็ดนะครับพบกับทีมครัวบัวทองนะครับ เอาละครับอ่าเบิ้ลกันไปนะครับลูกนี้ไปด้านขวาครับหมายเลขเจ็ดมาส่งไม่ผ่านนะครับเอาละครับโลโซตัดมาแล้วครับพี่แสนนากาของเราครับ
เอ้ย
ยังได้บอลอยู่นะครับอ่า เอาละครับเบิ้ลมาครับพี่แสนนากาหมายเลขสี่ของเราครับอยู่เลยเจ็ดยกไปชั้นกว้างชั้นกว้างยิงซ้ายมาตรงนี้ปั๊มออกไปนะคืรับ
อ ม
มาลูกนี้ข้ามไปนะครับอ่าขอบอลสำรองด้วยครับบอลสำรองด้วยครับเจ้าที่สนามนะครับ เอาละครับยกยาวมานะครับลูกนี้โลโซตัดบอลได้นะครับไม่ผ่านนะครับตัวโบทองนะครับยกไปตรงกลางครับโลโซยังจะตัดบอลได้ครับยังได้บอลอยู่นะครับเอาละครับตัวโบทองนะครับกองเอแล้วครับทิปออกไปครับในหลังหมายเลขเจ็ดนะครับเป็นแทงตรงมาตรงกลางครับมาลูกนี้
อืม
ตัดยาวไปครับโอ้โหลูกนี้ปะทะกับผู้รักษาประตูครับเจ็บหรือเปล่าครับไม่เป็นไรครับยังได้ครับโลโซยกมาแล้วเขาว่างทีเดียวครับต้นเราปักลำอกลงซ้ายลูกนี้งานยังไม่ยิงครับมาลูกนี้นะครับมายิงช้าไปนิดเดียวนะครับโดนปั๊มไปได้นะครับโลโซทอง
เอ้ย เอ้ย ออกไป
เอาละครับแต่ลูกได้เตะ
อืม
ครับยกไปนะครับทางด้านทีมบัวบัวทองนะครับบัวบัวทอง